เอาเข้ามา ทำอะไรกันเนี่ยฮะ อากาศดีหน่อยไม่ได้ นู่นในข้างบนอีกสองตัวสามตัว กี่ตัวสามตัวเหอะ ตัวสีดำอยู่ด้านข้าง เว้ย หิวเหรอ เอามาแล้วนั่นน่ะ เอาเข้าไป นี่ ไอ้นั่นมันตอ ดอกไม้ฉันเด้อ ออกไปเลย ออกไป ออกไปอย่างง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดอกโบตัน นี่ก็โบตัน ยังไม่เหยียบพังหมด เสียงดีดี ไปเลยไป <laughs> ตายแล้วกี่ตัว เอาเข้ามาลูกเข้า <laughs> 2 4 6 7ไอ้ตัวนั้นตัดสินใจฉันไม่เข้าดีกว่า เอาละ คอยดูใครจะได้ออก เอาแล้วสองตัวนี้เขาเล่นอะไรกันนี่ <laughs> เอา ไอ้สองตัวนี้มายังไง เอา เข้าไปทำไม นั่นได้ออกได้ แล้วหนูทำไงทีนี้ เข้ามายังไงกันนี่ ฮะ อันนี้มันอันหนึ่ง อันนี้มันอันสอง อันนี้มันอันสามฉลาดหน่อยสิลูก เอาเข้ามายังไงกัน แล้วเมื่อกี้เข้าทางไหนกัน หืม เมื่อกี้เข้าทางไหน เอาออกมา เอาละทีนี้ ตายแล้ว <laughs> ไอ้ทางโน้นกี่ตัว เดี๋ยวทางนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูทางโน้นก่อน เดี๋ยวมาดู กิ๊บกับกิ๊บกับ เอามาดูทางนี้ อ้าว ไป เอาละ สองสามตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ <laughs> ฉันไปเอง ไอ้ตัวนู้นอย่ามาจับ อย่ามาจับ คุงมา ดูไอ้ตัวนี้ อย่าเพิ่งไม่ต้อง เอา โอ้ย ได้แล้ว แล้วเหลือหนูสองตัวนี่เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยยังงงว่าเข้าไปยังไงนี่ หนูออกไม่ได้เหรอลูก ปีนออกมาเลย เหยียบออกมาเลย เหยียบออกมาเลย นั่นแหละ ถ้าหนูออกได้ครั้งนึงเดี๋ยวก็ออกได้ ออกมา แล้วเข้าไปยังไงเมื่อกี้ หืม เมื่อกี้เข้าไปยังไง มันเข้าไปสองตัวเลยนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ลืมตัว จับได้แล้ว จับได้เลย แล้วทำยังไงอะทีเนี้ยเราอะ ฮะ เข้าไปยังไงเมื่อกี้ไหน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 เข้าช่องทางไหน เข้าช่องทางธรรมชาติอีกเหรอ มาจากทางไหนกัน หนูมาจากทางไหนกัน <laughs> เอ๊ะเป็นฮัตสวาย เอา เด็ก เอ้า <laughs> จับยังไงให้ไก่หลุดมือ โอ้ย <laughs> ไปกินข้าว แม่ เพลินกันแล้วน่ะ นี่เลยค่ะ แหล่งมั่วสุม <laughs> วันนี้มีอะไรมีสปาเกตตี้ เห็นไหม สปาเกตตี้กับผัก มันก็จะเละๆหน่อยนะคะ สปาเกตตี้นี่สับละเอียดแล้ว <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีผักนะคะ เอ้า เราไม่กินกันล่ะ ทำไมเมื่อกี้แหกปากกันลืมลำลืมลำ ฮะ ตัวนี้ได้ผักละ เอาเจ๊ เอานกอายหน่อย เหลืออีกตัวหนึ่งพ่อไม่เห็นเหรอ ฮะ พ่อไม่เห็นหนูเหรอลูก เป็นสาวแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ขนมันขึ้นแล้ว ดูนางมีขนหางแล้ว หางเริ่มตั้งแล้วนี่ ตอนแรกนะฟอร์มตรงดิกเลย ไม่ค่อยมีหาง ไม่ค่อยมีขนด้วย ขนขึ้นแล้ว ขนขึ้นแล้ว นี่ไง แสงก็มาสิจ๊ะ เออ นี่ เห็นไหม เมื่อก่อนมันจะตัวเล็กๆเนาะ เห็นไหม เขามีฟอร์ม มี ขนตรงอุ้งขา มีตรงก้น มีแต่หางเนี่ยยังไม่ค่อยขึ้น ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก เห็นไหม เป็นสาวละ ไม่ออกเหรอ หรือว่ายังไง ไม่ออกเหรอ อุ้ย เงาสวยด้วย เดี๋ยวจ้ะ บริการเสริมจากคุณพ่อนะคะ ก็คือถ้าตัวไหนไม่กินสปาเกตตี้นะคะ นางก็หว่านข้าวให้เลย ถามว่าทำไมกินสปาเกตตี้ฟังดูหรูหราหมาเห่า สปาเกตตี้จริงๆนะคะมันไม่แพง นี่ตัวนี้ไม่กินครับไม่กินสปาเกตตี้นี่ตัวนี้เมื่อเช้านี่ขาเลือดออกเลยเนี่ย ขาเลือดออกเลยเมื่อเช้าเนี่ย โอ้ เหวี่ยงก็สูงๆหน่อยไหม <laughs> ฟาดหน้าไก่ <laughs> ฝรั่งหวานข้าว ไก่จะสลบ เกือบช็อก <laughs> เต็มหน้าเลย ตัวนี้ไม่กินข้าวไม่กินเอาละมาเจอสองตัวนี้เอาไหมเอาไหมเอาไหม จะได้กินมันไหมไม่ทันได้กินมันหรอก เอาจะมาไหมอะ เอาสิเอามันให้จับไหมน่ะเอา ไปแล้ว ตรงนั้นแหละที่ออกเขาปล่อยวาดมา เราอิเซียพุ่ง <laughs> ตาย มาสตราชัน ไม่เคยไก่ไม่เคยมือไงต้องเล่นกับเขาหน่อยนึง มาเอียบอก ไม่ค่อยเจอพ่อเล่นด้วยไงตกใจฮะ Alles gut นะเบบี้ ไปแล้ว จริงๆตรงเนี้ยมันก็จะเป็นที่เนี่ยตรงนี้ข้ามได้ที่นั่งเลยแหละ <laughs> แหมเมื่อกี้วิ่งไปตามพ่อเมื่อไหร่จะมาสักทีขึ้นเข้าสวนกันที 4-5 ตัว แล้วเป็นไง พอพ่อมาแล้วเป็นไง ไม่มีใครสนใจเลย จับก็ไม่ได้ นี่เห็นไหมได้ผักกันแล้ว จริงๆอ่ะเราจะใส่กรอบอันนั้นให้นะคะแต่ว่าช่วงนี้คือไก่อย่างที่ว่า พอเขาน้ำหนักดีปุ๊บแล้วเขาขึ้นขอบนะคะ ถ้าขึ้นสี่มุมมันก็โอเคไงแต่เมื่อเข้าแค่บางทีมันมามุมเดียวอย่างเงี้ยอย่างมุมตรงเนี้ย เนี่ยไหนมืออยู่ไหน มุมฝั่งข้างหน้าเนี่ยค่ะ ไหนเนาะนี่มุมตรงนี้ เขาก็จะ ไม้มันก็จะพัง แล้วหนูมันก็จะเข้าไปมันก็จะบังเราพอดี เอา อะไรทางนั้นอะ เห็นไหมมีข้าวกินนะคะ มีข้าวกินทางนี้ มีสปาเกตตี้ มีผักกินทางนี้ วิ่งไปตรงนู้นเนี่ย ข้าวหวาน อย่าว่าแต่เด็กเรื่องมากนะคะ ไก่ก็เรื่องมาก เรื่องมาก บางทีไม่กิน แล้วก็จะบินเข้าสวนอย่างเดียว จะไปกินแต่หญ้า ไม่อยากกินข้าว ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น จะกินแต่ผัก หญ้าแม่เลยสิคะ จะเหลือเหรอ <laughs> ตัวสีเทาอ่ะ ชอบกินหญ้า ชอบกินผัก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ปล่อยเด็กๆกินข้าวกันก่อนนะคะ กินสปาเกตตี้ไม่มีแต่ซอสนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ